สวัสดีครับกลับไปครั้งกับวันอาทิตย์นั่นเองคนดูฮะและซึ่งแน่นอนคนดูฮะทุกอาทิตย์นั้น Toilet Tower Defense จะมีการอัปเดตนั่นเองครับโอ้โหโคตรเท่เลยคนดูฮะตัว Titan Drillman นี่ว่าอัปเกรด Titan Drillman หรือเปล่าคนดูฮะเรามาดูกันเลยว่าเป็นยังไงนะครับผมอีกอย่างหนึ่งขอได้เลยว่าวันนี้นั้นจะมีบั๊กหรือเปล่าคนดูเห็นว่าเจอบั๊กบ่อยมากคนดูตั้งแต่อัปเดตมาแบบตั้งแต่แบบอัปเดตทุกอาทิตย์เลยคนดูฮะบั๊กเจอเยอะมากครับผมเอามาดูซิวันนี้ไม่น่าจะมีหรอกมั้งผมว่านะเกมบ้าเลยมาจีบั๊กทุกอัปเดตนะครับผมคนดูฮะแต่นั่นแหละคนดูเราก็ต้องมารอดูกันว่าเป็นยังไงบ้างสำหรับอัปเดตนี้นะครับผมเห็นว่ามีกิจกรรมใหม่เป็นกิจกรรมที่เออเรียกได้ว่ากิจกรรมยักษ์ใหญ่เลยนี่ครับผมคนดูฮะเป็นอัปเกรด Drillman ที่บอกเลยว่า โคตรเท่นะครับผมแล้วก็ตัวละครใหม่ให้ซื้อ เก้าพัน ดี พี เอส นะครับผมฮะโอ้ยตัวละคร ไม่ซื้อเยอะจังคนดูอ่ะคนดูฮะเดี๋ยวเรามาลองเออดูกันเลยว่าเป็นยังไงก็เป็นเหมือนจะมีกล่องใหม่มาเป็นกล่องปรินเตอร์นะครับผมก็คือกล่องเครื่องปริ้นนั่นเองครับผมคนดูฮะลองคิดภาพตามดูมีดินสอแล้วมันก็ต้องมีเครื่องปริ้นนะคุณว่าเดี๋ยวก็ต้องมีเอ่อกระดาษกรรไกรอะไรเงี้ยนะครับผมโอเคเหมือนจะมีประมาณนี้สลับกล่องใหม่มีการเปลี่ยน ยู ไอ หน้าร้านค้านิดหน่อยนะครับผมฮะอ่าแล้วก็มีตัวใหม่ให้เราได้ซื้อด้วยนะครับผมคนดูโอเคประมาณนี้เลยและต่อมาคือกิจกรรม Drill Event นะครับผมคนดูฮะขออนุญาตเข้าไปเลยก็แล้วกันมีอะไรบ้างอ้าวกิจกรรมใหม่สามารถซื้อคูณสองได้โอเคค่อนข้างน่าสนใจหากใครอยากเก็บแล้วก็นะคนดูฮะเออประมาณนั้นเลยนะครับผมคนดูฮะลงตาละห้าสิบนะครับผมได้แค่ห้าสิบหรองั้น เอาพอยต์ไปทำอะไรเรามาดูกันนะครับผมคนดูฮะเหมือนจะได้แบบเป็น point ดิวมานะครับผม เงาละครับผมตัวละครวูแมนว่ะ วูแมนนะครับใครอะเบนเทนนี่นาคนดูสวัสดี <laughs> สวัสดีเบนเทนเบคอนสวัสดีครับผมว่าไงน้องชายเบคอนน้องชายไม่นอนอย่างนั้นหรือนี่ <laughs> เป็นเบคอนใส่นาฬิกาเบนเทนโคตรเท่นะครับผมคนดูฮะสุดจะเท่โอเคทีนี้เรามาเออดูกิจกรรมแล้วกันว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมในส่วนของมุมนี้จะเป็นในส่วนของที่สุ่มนะครับผมคนดู โอ้มีตัว godly ใหม่โดยใช้เออแต้ม point จากเออที่เราต้องไปลงนะครับผมในการสุ่มแต่เราสามารถซื้อได้นะครับผมคนดูฮะโดยที่ใช้ Robux กันเองครับผมคนดูฮะค่อนข้างเออน่าสนใจนะครับผมแต่ตอนนี้นั้นเออเรามาสำรวจกันแล้วจะมีเชฟ Drillman เป็น godly ตัวใหม่นะครับผมฮะวู้ ได้อยู่นะคนดูฮะ ได้อยู่นะคนดูตัวใหม่ในส่วนของกิจกรรมก็คือประมาณนี้ครับผมมาคนดูเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของเออที่อื่นลุยใครกำลังสุ่มอุ้ยอุ้ยอย่าบอกนะว่า เฮ้ยสุ่มได้ตัวดี ไหนยอดเยี่ยมมาก drop rate เท่าไหร่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ไม่หมอนี่มันดวงดีคนดูฮะสุ่มได้ปีเตอร์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ดวงดี ดวงดีจัดเลยโอเคตรงนี้เป็นอ่าเป็นเขาเรียกไงเป็น วี ไอ พี ซึ่งเรามีอยู่แล้วเพราะงั้นแล้วก็เราสามารถมาเคลมตรงนี้ได้นะครับผมนี่คุณดูตัวนี้โคตรเท่เลยคุณดูฮะ เอ่อตรงนี้จะเป็นในส่วนของ pass ก็คือตามกิจกรรมนะก็คือ Battle Pass นะครับผมคนดูซึ่งเราสามารถมาทำกิจกรรมฟรีตรงนี้ได้นะครับผมอ่าวันเลยได้กล่องใหม่มาด้วยเป็นกล่องเอ่อ Ultra Drill Case นะครับก็คือกล่องใหม่นั่นเองครับผม ดูสิดูสิดูสิ ดูสิตัวใหม่ก็คือนี่เลยเป็น Scientist Drillman นะครับผมฮะเป็นนักวิทย์ใหม่นะครับผมคุณดูอ่ะเหมือนว่ากล่องนี้จะสามารถซื้อโดยที่ใช้ point Robux ในการแลกได้ก็น่าสนใจแต่ ultimate ตัวใหม่ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เป็นอัปเกรดไททัน Drill Dragon เป็นมังกรนะครับผมคุณดูฮะเป็นมังกรนั่นเอง อ่าตอนนี้ก็คือประมาณนี้นะผมสามารถซื้อ boost แล้วก็ซื้อคูณสองดิวได้คือขุดได้นั่นเองขุดได้คูณสองนะครับผมฮะ โอเคคนดูประมาณนี้สำหรับกิจกรรมตรงนี้นะครับผมฮะและต่อมาเลยก็คือเรามารีวิวตัวละครที่เป็นเอ่อ shop กันในในร้านค้ากันเลยเนาะเป็นยังไงนะครับผมคุณดูฮะในร้านค้ามีตัวใหม่สองตัวก็คือสองตัวนี้ใช่ไหมคุณดูฮะเป็นดิวแมนนะครับผมใช่ไหมแล้วก็เอ่อแอดโทลัสทีแมนนั่นเองครับผมขออนุญาตกดซื้อแล้วกันคุณดูฮะตัวละครตัวใหม่ เอาละครับผม ซื้อเลยเรียบร้อยครับผมคุณดูฮะมาต่อไปก็อีกตัวหนึ่งก็คือเอ่อตัวลาทีวีแมนนะครับผมคุณดูฮะ แม่งอัปเดตทีไม่ต้องเสีย Robux เพิ่มนะครับผมคนดูโอเคต่อมาคือตัวนี้นั่นเองครับผมคนดูฮะ มาคนดูฮะโอโอเคขอรีเกมสักครู่เหมือนว่าเราจะซื้อตัวละครมาคนดูฮะผมกดซื้อแล้วแต่ตัวละครไม่เข้าคนดู Robux ก็ลดไปแล้วนะครับผมงงแป๊บนึงนะอ่าตัวละครที่เหมือนจะมีแยกในส่วนของออแล้วก็ดิวก็คือเหมือนดิวจะไม่ลงตัวเอ่อโหมดใหม่ใช่ไหมคนดูฮะก็คือไอ้พวกสว่านแต่ผมซื้อตัวละครเมื่อกี้นะครับผมคนดูฮะมันไม่เข้านะคนดู มันหายไปไม่รู้แต่ว่าเราจ่ายไปแล้วนะครับผมคนดูอันน่ะหายตัวละครชื่อว่าดิววูแมนนะครับผมคนดูฮะพอเราทำการ search หน้าคนดู search คำว่าดิวนะครับผมเหลือแค่ สามตัวนี้นะครับผมคนดูฮะ ดิวแมนหาย เราเราจำได้หรือเรายังไม่จ่ายคนดูว่าจ่ายแล้วนี่ผมกดจ่ายแล้วนะครับผมงั้นน่ะคนดูกดซื้อไปแล้วสามร้อยเก้าสิบเก้า Robux แต่ไม่เข้านะครับผมมาแล้วคุณดูฮะเพิ่งพูดหยกหยกคุณดูฮะว่าเออหวังว่าจะไม่ bug นะ bug มาแล้วคุณดูฮะ bug มาตั้งแต่เริ่มเลย ไม่เจอนะครับผมอะไรอ่ะอุ้ย ผมซื้อจ่ายกัน Robux เลยนะเดี๋ยวก่อนนะแอดมินขออนุญาตแป๊บนึงนะคุณดูผมคนเดียวหรือเปล่าที่โดนแบบนี้นะครับผมและตอนนี้เหมือนว่าเข้า Trade Plaza ไม่ได้ด้วยนะครับคนดูฮะเหมือนว่าจะ bug เข้า Trade Plaza ไม่ได้อีกคนดูงงเลยทีนี้ไม่รู้ว่าโชคดีหรือโชคร้ายคนดูฮะเพราะว่าเราไม่ได้เจอเหตุการณ์นี้คนเดียวครับผมฮะเท่าที่ไปอ่านใน Discord มาคนดูฮะเจอเต็มเลยนี่คนดูฮะเห็นไหมเอาดิวแมนกูคืนมาฉันเลยคนดูฮะเหมือนไม่ได้เป็นคนเดียวนะครับผมคนดูเนี่ยเห็นไหม <laughs> เหมือนจะมีคนเป็นเหมือนกับเรานะครับผมทำไมฉันถึงโดนโกงไอ้หมอนี่โดนโกง <laughs> ไม่จริงน่าคนดูฮะฉันซื้อตัวกูสีแต่มันบั๊กฉันโดนโกง ฉันโดนโกง Robux ของฉันไอ้หมอนี่ก็โดนคนดูฮะเหมือนว่าไม่ได้เป็นแค่ตัวดิววูแมนคนดูฮะตัวแอทโทก็เป็นเหมือนกันเหรอคนดูโอ้โหซวยอัปเดตนี้ค่อนข้างจะ bug กดรับ quest ไม่ได้ชีวิตเนาะคนดูฮะดูดิ <laughs> ไม่นะโดนโกงอะไรประมาณนี้นะครับผมคนดูซึ่งอ้าวเซิร์ฟรีแล้ว น่าจะเก้แล้วป่ะคนดูฮะตัวละครเรากลับมาแล้วป่ะครั้งนี้แล้วกลับมาป่ะถ้าไม่กลับมาแล้วก็นะแอดมินถ้าตัวละครเราไม่กลับมาแล้วก็นะ กูจะร้องไห้จริงด้วยโอเคครับผมตอนนี้รีอีกรอบแล้วนึงแล้วนะครับผมคนดูฮะเรามาดูกันซิว่าเออตัวละครที่เราเสียไปโดนแอดมินบิดไปจริงหรือเปล่าเขาจะคืนให้เราหรือไม่หรือจะคืน Robux Robux ไม่น่าจะคืนได้คนดูฮะ ไม่น่าจะคืนได้นะครับแต่ก็ก็ต้องลองดูอะมาครับผมขออนุญาตเช็คเลยแล้วกันนะ เออดิวใช่ไหมดิว ดิววูแมนนะครับผมมาหรือยัง อึ๊บ ยังคุณดู ยังไม่มา อะไรอ่ะเหมือนว่าตัวเอโทก็จะ bug ด้วยเช่นกันนะฮะแต่ที่อ่านใน Discord เมื่อกี้นะครับเพราะงั้นแล้วก็เอออย่าเพิ่งซื้อก่อนนะครับผมคนดูฮะแต่ถ้าเกิดไม่ได้คืนแล้วก็นะกูเคืองดีนะเราไม่ได้ซื้อสองตัวเมื่อกี้นะครับผมซื้อสองตัวก็คิดดูสภาพนะคุณดูว่าหายเป็นพัน Robux อ่ะพัน Robux หายไปกับตานะคุณดูโคตรเศร้างั้นเดี๋ยวตัวใหม่เราไปลองซื้อที่ Trade Plaza ดูกันแล้วกันนะคุณดูว่าเออจะได้หรือเปล่านะครับผมฮะอาจจะแบบว่ามีคนที่มันซื้อติดแล้วก็มาขายคุณจะแบบว่าเผื่อจะได้แบบมารีวิวในวันนี้ด้วยนะครับผมคุณดูฮะโอเคเรามาดูกันเลยฮะว่าเออเป็นยังไงเข้านานจัง เดี๋ยวก่อนนะนานจัง คนดูครับผม อันนี้มันหน้าสุ่มไม่ใช่เหรอคนดูฮะ หน้าสุ่มกิจกรรมใหม่ไม่ใช่เหรอ เลี้ยวมันมาอยู่ที่ Trade Plaza ได้ยังไงคนดูตอนนี้เราอยู่ใน Trade Plaza แล้วหน้าสุ่มมันมาได้ไงแล้วกดออกไม่ได้ด้วยประเด็นน่ะกดกากบาทไม่ได้ด้วยนะครับผม What คนดูครับผมฮะ ผมเริ่มงงกับอัปเดตนี้แล้วคนดูฮะผมเริ่มจะงงแล้วตอนเนี้ยอยู่ Trade Plaza แต่ว่าหน้าสุ่มมาอยู่นี่นะครับผมและซึ่งตอนนี้แอดมินกำลัง stream อยู่แต่น้องๆได้โปรดสังเกตคอมเมนต์คนดูฮะนี่แหละความบ้าคลั่งของคนเล่นเกมนี้คนดูฮะฉันจะ report เกมอัปเดตนี้ห่วยฉันจะ unsub นายดิวบูแมนของฉัน นายโกงฉันแอดมินโกงอ่านแชทสิแอดมินโอ้โหคนดูฮะแอดมินไม่กล้าอ่านแชทใน stream เลยคนดูแอดมินไม่กล้าอ่านแชทเลยดูดิคนดูนายโกงฉันไอ้ขี้โกงไอ้ขี้โกงฉันจะ report เกมฉันกดเคลมของในอีเวนต์ไม่ได้โอเคคนดูฮะเหมือนอัปเดตใหม่จะอีเวนต์ bug ด้วยนะครับผมคนดูเหมือนจะอีเวนต์ bug นะครับผมแอดมินอ่านแชทสิผมขอ <laughs> กูกูกูพิมพ์ด้วยเอา Robux ของฉันคืนมาแอดมินเอา Robux คืนมา <laughs> ถ้าที่ผมฟังก็คือตอนนี้แอดมินไม่ได้อ่านแชทเลยนะครับผมคนดูฮะก็เออมีคำหยาบก็เยอะส่วนใหญ่ที่ฟังก็ถ้าที่อ่านดูก็ส่วนจะเป็นแบบว่าเออโกง scammer คนโกงโกงกูอะไรเงี้ยนี่แหละคือความโกรธเกรี้ยวของสมาคมคนรักโถส้วมมันเองครับผมก็ดูฮะดูดิเองก็ลอง <laughs> เองก็ลองไปอ่านแชทกันดูว่าน้องมียันแบบคนญี่ปุ่นแปลไม่ออกแต่ว่าที่รู้คือมันน่าจะใช้คำดีๆแน่นอนคนดูฮะอ่าโอเคไม่เป็นไรแล้วกันนะคนว่าเดี๋ยวเออไว้เราค่อยดูสักตีสามแล้วกันว่ามันจะเข้าหรือเปล่าถ้าเกิดไม่เข้าก็น่าจะโดนบิดนะครับคนดูฮะคือ ผมว่ามีนะคนดูหลักล้าน Robux นะคนดูฮะถ้าเกิดหลายคนซื้อพร้อมกันแล้วแบบว่าเออไม่ได้พร้อมกันแบบนี้ผมคิดว่าน่าจะโดนเยอะนะคนดูฮะถ้าเกิดไม่ได้คืนนะก็คือแบบเป็นล้าน Robux อยู่นะคนดูงั้นไปว่าช่างมันกันแล้วกันคนดูฮะไว้ค่อยรอดูแล้วกันว่าเออเขาจะคืนให้ให้ให้ผมหรือเปล่านะครับผมคนดูผมไม่กล้าซื้อแพ็คอื่นเลยกลัวนะครับผมกลัวแบบว่าซื้อแล้วไม่ได้นะครับผมแบบเออเติมแบบเอากล่องเพิ่มอะไรเงี้ยคนดูฮะหรือแบบเติมเอา เออดิวอะไรพวกนี้ผมก็ขอผ่านก่อนละกันสำหรับ game pass ในตอนนี้นะครับผมฮะอัปเดตแต่ละทีคือเสี่ยวมากคนดูฮะเล่นแบบซ้ำไม่กล้าซื้อด้วย Robux เลยคนดูฮะไอ้พวกดิวพวกนี้กลัวซื้อมาแล้ว point ไม่เข้าอะไรไม่เข้านะครับผมฮะไอ้คูณสองก็ยังไม่กล้าซื้อคนดู ก็จะเติมเพิ่มซะหน่อยนะครับผมเพราะงั้นแล้วเดี๋ยวไว้เออรอเขาแก้ bug ก่อนละกันนะคนดูฮะอ่าเหมือนจะเจอน้องชายนะครับคนดูฮะเพราะงั้นแล้วเรามาลงกับน้องชายเราเลยก็แล้วกันโอ้โหกี่คนเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะกี่คนเนี่ย <laughs> ไม่รู้แต่เราไปละเรามาลองโหมดใหม่กันดูนะฮะว่าเป็นยังไงกันบ้างเหมือนว่าโหมดนี้จะได้แค่ดิวแมนแล้วก็ดูผมพกเอาแค่ตัวดิวแมนมานะครับผมผมคิดว่าถ้าจะไม่ผิดก็น่าจะเอาได้แค่ดิวแมนในการลงเท่านั้นนะครับผมฮะโอเคแล้วมันเราไม่มีตัวเงินเราจะเล่นได้เหรอคนดูไม่มีตัวเงินนะครับผมอ่าเหมือนจะได้แค่ดิวแมนแหละคนดูอ่ะเรามาลองดูกันเลยตัวนี้เป็นตัวฟรีที่เขาให้มานะครับผมฮะสักตรงนี้ก็แล้วกันนะครับผม damage ถือว่าได้อยู่คนดู damage ก็หลักพันนะครับผมฮะโอเคพักพวกโหลดเข้ามาหรือยัง เอาวะไอหมอนี่นะครับผมคิระโยชิคังเงะนะครับผมคนดูฮะ มาเดี๋ยวเราลงยาวๆแล้วกันนะคนดูฮะดูซิว่าเออจบตานี้มันจะเป็นยังไงหรือว่าบอสเป็นประมาณไหนนะครับผม โอ้ไหวอยู่ไม่ยากนะครับผมไม่ยากใช่ไหมยูจิใช่ไหมไม่ยากใช่ไหมฮะตัวอะไรอ่ะมันไม่ได้ลงแค่ดิวแมนหรอตัวปรินเตอร์ปรินเตอร์เอาเอาเอาคนดูฮะเดี๋ยวก่อนนะเหมือนมันจะลงได้แค่ดิวแมนไม่ใช่หรอ แล้วตัวใหม่นี่มันได้ด้วยเหรอโอเคคนดูฮะเหมือนเราจะเข้าใจผิดหรือเปล่านะครับแต่ผมว่ามันมีในส่วนของนาฬิกานับถอยหลังอยู่ผมขอเดานะคนดูถ้าเกิดตัวนี้เป็นตัวทำเงินแล้วก็นะพอเวลาหมดปุ๊บจะได้เงินเพิ่มอย่างแน่นอนอันนี้ขอเดา คิดว่าใช่นะครับผมฮะเป็นตัวทำเงินแบบเยอะๆอะไรเงี้ยอ่ะเห็นไหมคนดูใช่ไหมอ่ะมันขึ้นรูปเงินด้วยนะครับผมใช้ได้เหรอลืมเอามานั่นแหละคนดูฮะคิดเหมือนผมเลยก็คือมันใช้ได้เหรอมีด้วยเหรอโอเคคนดูฮะขอถ่ายรูปหน่อยได้เลยคีระโยชิคางเงะจัดไปครับน้องชายพี่ <laughs> โอเคจัดไปครับผมมันใช้แค่ดิวแมนใช่ไหมในหมวดหมวดนี้อาลองถามดูกันละกันสำหรับน้องชายคนนี้เผื่อเขาจะรู้นะครับผมก็ดูฮะใช่ครับกับตัวกล่องใหม่เหมือนอยากให้ซื้อกล่องใหม่เนาะเขาดูฮะมันเป็นตัวปรินเตอร์ไม่ได้เกี่ยวกับอีเวนต์ดิวแมนเลยแต่ว่าตัวในกล่องใหม่ใช้ได้แปลกๆนะนี้แปลกๆนะแต่ก็ก็ได้แต่คนดูฮะอย่างน้อยก็ใช้เจมซื้อก็คิดว่าไม่หนักเท่าไหร่นะครับผมทีนี้เรามาหาจุดตั้งนี่เลยคนดูว่าตัวเทพของเรานะครับผมคนดูตั้งไหนดีตรงนี้ได้แค่ตรงนี้แหละแต่มันก็เรื่อยๆนะคนดูฮะไม่ยากเท่าไหร่นะครับผมคนดูอ่าเหมือนตัวแบบว่าตัวเริ่มต้นมาก็ใช้ได้อยู่นะครับผมระวังเวฟหลังยากเอาไม่รู้เหมือนกันและยากหรือเปล่านะคนดูฮะ ไม่เคยเล่นเหมือนกันนะครับผมตาแรกเลยอาทิตย์หน้าผมสอบแล้วตั้งใจสอบครับน้องชายสู้ๆสู้ๆนะครับน้องอ่ะอวยพรน้องชายหน่อยละกันนะอ่าสู้ๆใครที่สอบอยู่และดูคลิปนี้ก็ขอให้สอบผ่านกันด้วยนะครับผมคนดูฮะขอให้สอบผ่านนะมันโหมด easy ไม่ต้องกลัวหรอกโอเคคนดูฮะตกลงมันง่ายมันง่ายหรือมันยากเนี่ยน้อง มันง่ายหรือยากนี่ไม่เป็นไรคนดูฮะอย่างน้อยเพื่อนเรามั่นใจว่าผ่านก็ผ่านนะแต่มันแค่สามสิบ wave ไหมคนดูเมื่อกี้ จำไม่ได้เหมือนสามสิบ wave ไหมคิดว่านะครับผมงานมาดูตอนนี้ระหว่างรอแอดมินเป็นไงบ้างอะ อ๋อคนดูฮะตอนนี้แชทสงบแล้วนะครับผมเพราะแอดมินกำลังไล่แจกเออกล่องนะครับผมคนดูฮะเออก็เป็นการจัดการปัญหาที่น่ารักดีนะครับผมฮะก็ถือว่าดีนะครับผมคนดูถือว่าแอดมินเก่งอยู่นะครับผมฮะควบคุมสถานการณ์ได้แต่ว่าถ้าเกิดเราไม่ได้ Robux หรือไม่ได้ตัวคืนแล้วก็นะคนดูฮะกูบอกเลยว่าน่าจะเซ็งหลายคนน่าดูนะครับผมถ้าเกิดเราไม่สามารถที่จะเออได้ตัวละครแล้วก็ได้ Robux คืนด้วยก็ง่ายๆนะจะแบบคนเสียหายได้หลายล้าน Robux แหละเชื่อผมไหมล่ะอ่าโอเคถ้าที่แมนของเรานั้นอัพตันแล้วนะครับผมฮะก็ damage ห้าพันทุก ศูนย์จุดสอง อ่ะก็ตีรัวอยู่คนดูฮะน่าจะแบกได้อยู่นะคนดูใช่ไหมล่ะน่าจะพอแบกได้นะครับผมงาโอเคเหมือนน้องจะบอกว่าสามสิบ wave นะครับผมก็น่าจะไม่นานมากครับผมคนดูฮะก็เป็นแบบแบบ easy นะคนดูฮะประมาณ easy เลยนะครับผม บอสรอบนี้เป็นตัวอะไรอ่ะเป็น Magnet Toilet เหรอเป็นบอสแม่เหล็กนะครับผมคนดูฮะเลือดแค่ล้านเดียวเองเออไม่ยากนี่หว่าคนดู จบแล้วนะครับผมฮะได้มาห้าสิบนะครับผมก็ดูแล้วก็เออของแคนด้วยนั่นเองครับผมเรียบร้อยโอเคสรุปวันนี้เลยก็คือเรานั้นไม่ได้รีวิวตัวแล้วเพราะว่าไม่กล้าซื้อคนดูฮะเข้าเทพาซ่าก็ไม่ได้ด้วยเพราะมัน bug นะครับผมคนดูพอเกมจบเหมือนว่าก็จะไม่มาอยู่ดีนะครับผมคนดูฮะ Robux ก็ไม่ได้คืนด้วยนะครับผมโอเคงั้นก็ได้แค่เปิดกล่องเลยคนดูฮะมาแปดกล่องนะครับผมคนดู โอเค มา ดูซิเกลือหรือเปล่าเกลืออยู่นะครับผมคนดูอ่ะอีกสองกล่องนะครับผมได้แค่นี้แหละเหมือนทุกตัวเป็นตัวทำเงินหมดเลยใช่ไหมคนดูฮะอ่ะเหมือนใช่เลยคนดูเป็นตัว income หมดเลยก็เป็นตัวทำเงินหมดเลยนะครับผมสองกล่องท้าย อึ๊บ โอเคคนดูฮะเกลือเดี๋ยวขอเปิดอีกรอบหนึ่งกันละกันคนดูฮะเปิดแบบว่าให้ได้ตัวดีๆอ่ะหนึ่งเปอร์เซ็นต์มันต้องได้เลยวะเหมือนทหารจะมาขอตัวละครอ่ะตัวใหม่ละกันนะฉันให้นายเงาไปพวก เงาไปงั้นเดี๋ยวเรารอดูตีสามกันละกันคนดูฮะว่าตีสามนั้น มันจะให้เราหรือเปล่าคนดูไปคนดูต่อตอนตีสามแล้วกันนะ เอาละครับผมตอนนี้เวลาตีสามสิบเก้านั่นเองครับผมคนดูฮะและซึ่งเออตัวละครตอนนี้เหมือนว่าจะยังเออไม่เข้ามานะครับผมคนดูฮะยังไม่ได้เลยแต่ผมเห็นแอดมินเอออีวานนะครับผมได้บอกกันใน Discord อย่างนี้นะครับผมเขาว่าสองตัวละครตัวนี้สามารถซื้อได้แล้วนะครับผมส่วนใครที่ซื้อแล้วก็มันไม่เข้าตัวเขาทำการชดเชยให้นะครับผมไม่รู้แบบไหนเหมือนกันไว้ค่อยเราดูแล้วกันประมาณนี้นะครับผมสำหรับอีวานที่เขาบอกก็โอเค หายคาใจแล้ว